ไม่มีปิดประตู ไม่มีประตู
เดี๋ยวฝนเข้าเหรอคะ
ฝนเข้า
ถ้าฝนตกเราออกไปข้างนอกได้ไหมลูก
ไม่ได้แต่ก็ลงไป
ต้องกางร่มไปแล้วถ้าเราโดนฝนเราจะเป็นยังไงคะ
ไม่สบาย
ไม่สบายต้องไปหาใครลูก
อ๋อ
หาหมอคุณหมอจะทำยังไงคะ ฉีดเลย เดี๋ยวยูจินกับหมามีนะคะจะเล่านิทาน เรื่องหมาป่ากับแกะให้ฟังเอาไหมคะ วันหนึ่งนะคะ มี เด็กคนหนึ่งเลี้ยงอะไรคะ
เลี้ยงแกะ
เลี้ยงแกะแล้วมีอะไรมากินแกะคะ
หมาป่า
มาเยอะไหมคะ แล้วหลังจากนั้นใครมาช่วยคะ
ตำรวจ
ตำรวจทำยังไงคะ ปิ้วแล้วหมาป่าเป็นไงคะ แล้วหลังจากนั้นแกะเป็นยังไง เย่
ที่บัวนะคะ
ได้ทานเรื่องนี้จบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เอา กับมาไม่กับยุ
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราเล่าเรื่อง อึ่งอ่างกับวัวนะคะ มีเบบีอึ่งอ่างไปเจออะไรคะ
ตัววัว
เจอวัวทำอะไรคะ
กินน้ำถึง
กินน้ำแล้วเบบีทำยังไงคะ แล้วก็เบบีวิ่งไปหาใคร
หามามี
แล้วบอกหมามีว่าอะไรคะ
คุณแม่จ๋า
พูดดังๆลูก
คุณแม่จ๋าก็ มัน ว่าอะไรกินน้ำนี้
อ๋อคุณแม่ขาวัวตัวใหญ่กินน้ำเลยแล้วคุณแม่ก็ถามว่าตัวเท่านี้ไหมเบบีก็บอกว่า
ไม่ตัวค่ะ
อ๋อเท่านี้ไหม แล้วจากนั้นคุณแม่เป็นยังไงคะ คุณแม่ก็ลอยไปเลยใช่ไหม เพราะคุณแม่อึ่งอ่างอ้วนเกินเหมือนลูกโป่งใช่ไหมคะ
อ้วนเหมือนใครคะ
วัว
อ้วนเหมือนวัว
อ้วนเหมือนลูกโป่ง
อ๋อเหมือนลูกโป่งเก่งมากค่ะลูก
อ้วนเหมือนมามีหรือเปล่า
มามีอ้วนไหมลูก
อ้วนเหมือนยูนั่นแหละ
มามีอ้วนไหม
ไม่รู้เลยอ่ะ
ใช่ งั้นคุณแม่ดูแผลในปากสิ ใกล้หายแล้วนะคะ ดีนะเป็นขอบปากไม่ได้เป็นที่ข้างฟัน ถ้าเป็นข้างฟันแล้วก็โอ้โห แล้วพี่เข้าไปดูแล้ว ต้องให้เขาอะบ้วนน้ำเกลือ ซึ่งถ้าต่ำกว่า3 ขวดบ้วนไม่เป็น ก็รอให้หายเอง1 อาทิตย์
วันนี้เขาหายไปแต่ว่าเรากินไปในป้า
เจ็บเลย เจ็บใช่ไหมคะลูก
เจ็บไปตาย